เกือบไม่ดัง จากร้องเพลงเล่นๆ กลายเป็นนักร้องระดับตำนาน เพราะเจอพระเอกคนนี้ วงการเพลงไทยมียุคหนึ่งที่เพลงแปลงได้รับความนิยมมาก เมื่อพูดถึงเพลงแปลง ชื่อนักร้องที่ผุดขึ้นมาในใจแฟนเพลงรุ่นเก่า ย่อมต้องมีชื่อบุญธรรม พระประโทน รวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอน นักร้องในตำนานท่านนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ใช่คนแรกที่แปลงเพลง แต่ผมเป็นคนแรกที่เอาเพลงแปลงมาร้องอัดเทปขาย ที่มาที่ไปของสุดยอดนักแปลงเพลงท่านนี้น่าสนใจยิ่ง ทีมงานเราเองก็เพิ่งทราบว่าจุดพลิกผันที่ทำให้นักร้องโนเนมในเบื้องต้นกลายมาเป็นนักร้องชื่อดังมากๆในยุคหนึ่ง ก็คือได้เจอกับพระเอกคนดังที่ยุให้เขาทำเทป จากนั้นมาแฟนเพลงจึงได้รู้จักชื่อบุญธรรมพระประโทน และชื่อเสียงผลงานของเขาก็พุ่งแรงเรื่อยมา รายละเอียดของเรื่องนี้อยู่ในประวัติที่หายากของเขา แต่ทีมงานของเราก็เสาะหามาจนได้ ดังต่อไปนี้ครับ บุญธรรมพระประโทนมีชื่อจริงว่านายบุญธรรม สงฆ์ประชา กำเนิดที่วัดไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ขณะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองพอดี บุญธรรมพระประโทนมีพี่น้องทั้งหมด2คน ตัวเขาเองเป็นคนสุดท้อง และเป็นลูกชายโทน จบการศึกษาขั้นสูงสุด ชั้นมศ.3 จากโรงเรียนวัดไร่ขิง หลังจบการศึกษาเมื่ออายุประมาณ 14-15 ปี บุญธรรมก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดไร่ขิง ต่อมาได้ไปอยู่ที่วัดวิเศษการเพื่อศึกษาภาษาบาลีที่วัดมหาธาตุในกรุงเทพมหานคร จากนั้นก็ได้ย้ายไปอยู่ที่วัดประยูรวงศ์เพื่อเทศนาสั่งสอนธรรมอย่างเดียว จึงทำให้ต้องเลิกเรียนหนังสือไปชั่วขณะ บุญธรรมพระประโทนเป็นลูกศิษย์ของพระครูสุพจน์ คงเวียนธรรม หรือแพร เยื่อไม้ ผู้ประพันธ์นวนิยายเรื่องหลวงตา ช่วงที่ได้เป็นลูกศิษย์ของพระครูนักเขียนนี้เอง ที่สามเณรน้อยบุญธรรมได้เริ่มหัดเทศกันมหาพล กันกุมารและกันมัสสี จนกระทั่งเป็นที่นับถือของญาติโยมตลอดจนลูกศิษย์ลูกหามากมาย เพราะถือกันว่าสามเณรรูปนี้เทศได้เหมือนท่านปัญญานันทภิกขุ ต่อมาเณรน้อยบุญธรรมได้ย้ายมาจำวัดอยู่ที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อหวนมาศึกษาภาษาบาลี จนสอบได้นักธรรมตรี นักธรรมโท นักธรรมเอก และปริญญา3ประโยค บวชเณรจนกระทั่งอายุ 20 ปี จึงลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาส1 เดือน เพื่อที่จะเตรียมตัวบวชเป็นพระ พระมหาบุญธรรมบวชเป็นพระยาวนานร่วม 15 ปี แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจสึกเพราะร้อนผ้าเหลือง เนื่องจากสีกาเป็นเหตุ ตอนนั้นอายุได้ 26 ปีพอดี หลังจากลาสิกขาออกมาแล้ว บุญธรรมพระประโทนก็ตัดสินใจไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์ที่กรมอากาศโยธิน โดยยอมเป็นทหารเกณฑ์ที่อายุมากที่สุดในรุ่น เพราะอยากจะลิ้มรสชีวิตที่ยากลำบากดูบ้าง หลังจากที่สบายมานับ10 ปี ด้วยความที่ทิดบุญธรรมเป็นคนมีอารมณ์ขันและมีพรสวรรค์ในการร้องเพลงจึงมักจะได้เล่นดนตรีและร้องเพลงกับวงดนตรีของทหารอยู่เสมอๆจนกระทั่งพันอากาศเอกหญิงประชุมพุ่มสิริผู้ร้องเพลงลุ่มเจ้าพระยาได้เห็นแววจึงมาชักชวนให้เขาไปอยู่ด้วยที่วงดุริยางค์ทหารอากาศแต่ว่ากันว่าเขาได้รับการกีดกันจากนักแต่งเพลงคนหนึ่งจนมาวันหนึ่งผู้บังคับบัญชาคือคุณบุญชูจันทรุเบกขาได้เห็นความสามารถของพลทหารบุญธรรมจึงเรียกให้ไปช่วยร้องเพลงและเป็นพิธีกรให้กับงานวงดนตรีทหารทุกครั้งและท่านก็พูดอยู่เสมอว่าถ้าผมไม่ตายไปเสียก่อนจะรอดูความสำเร็จของเด็กคนนี้บุญธรรมพระประโทนให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยเกือบจะได้ชื่อว่าพี่ไม้ลูกละโวเพราะมีโอกาสจะได้เล่นหนังของท่านมุ้ยแต่ทว่ามีเหตุขัดข้องบางประการทำให้ต้องมีอันเลิกล้มไปทิดบุญธรรมจึงหันมาเป็นนักร้องให้กับวงดุริยางค์ทหารอากาศแทนและในขณะนั้นพันอากาศเอกหญิงประชุมพุ่มสิริก็ได้ตั้งชื่อนักร้องให้เขาเป็นบุญธรรมพระประโทนเพื่อให้ใช้ในการร้องเพลงประจำวงดยทอหรือดุริยางค์ทหารอากาศเมื่อชั่วโมงบินในการร้องเพลงของเขามากขึ้นบุญธรรมพระประโทนจึงเริ่มหัดแปลงเพลงเช่นเพลงยิ้มแป้นก็แปลงเป็นยิ้มแฉ่งนางใจแปลงเป็นนางโสมและได้มาร้องเพลงประจำที่ห้องอาหารเมรีโดยการชักนำของคุณสุวรรณทองพันธ์ส่วนสาเหตุที่เขาหันมาแปลงเพลงนั้นเพราะเขามีโอกาสได้ศึกษาเพลงแปลงของบรมครูเพลงแปลงที่ชื่อครูนครมังคลายนจนกระทั่งสามารถแปลงเพลงน้ำค้างเดือนหกของสุรพลสมบัติเจริญ
น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร
เป็นเพลงน้ำก๊อกได้
น้ำก๊อกที่หยดจากแป๊บแล้วใครเล่าแอบมาถอดเอาแป๊บของฉันไป
แววความเป็นนักร้องของเขาเริ่มส่องประกายในขณะที่เป็นนักร้องประจำอยู่ที่ห้องอาหารเมรีซึ่งในขณะนั้นมีแฟนเพลงประจำคือธรรมนูญปุงคานนท์ผู้เป็นสามีของพันอากาศเอกหญิงประชุมพุ่มสิริคุณธรรมนูญได้ชักชวนให้บุญธรรมไปร้องเพลงประจำที่ห้องอาหารบินลาที่นี่เองหลังจากที่เขาร้องเพลงอยู่ได้ประมาณปีเศษๆจึงมีโอกาสได้พบกับปิยะตระกูลราชพระเอกชื่อดังการเจอกันกับพระเอกดังนี้เองที่ทำให้เขามีโอกาสทำเทปและทำให้บุญธรรมพระประโทนโด่งดังกลายเป็นตำนานในเวลาต่อมาจุดนี้บุญธรรมพระประโทนเผยว่าพอคุณปิยะเห็นผมร้องเพลงแปลงเท่านั้นก็บอกว่าเงินทั้งนั้นเขาก็เลยชวนผมไปทำเทปแต่ว่าตอนแรกผมไม่ยอมเพราะอะไรเพราะผมกลัวติดคุกเพลงและทำนองเพลงที่ผมเอามาแปลงนั้นเขามีลิขสิทธิ์กันทั้งนั้นต่อมาหลังจากที่ถูกโอ้โลมปฏิโลมถูกชักชวนโน้มน้าวพระเอกชื่อดังก็บอกผมว่าไม่เป็นไรทำเทปได้เพราะแอดคาราบาวเขาอนุญาตแล้วผมก็เลยทำเพลงชุด ท.ทหารอดนมซึ่งเป็นเพลงแปลงมาจากเพลง ท.ทหารอดทน
ท.ทหารอดนม ท.ทหารอดนม ถ้าท.ทหารไม่มี35ดีกรีจะขายได้กี่กลม
ตอนที่ทำเทปชุดแรกนั้นผมอายุได้ประมาณ 45-46 แล้วขอบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ใช่คนแรกที่แปลงเพลงแต่ผมเป็นคนแรกที่เอาเพลงแปลงมาร้องเพลงอัดเทปขายพอเพลงชุด ท.ทหารอดนมออกมามันก็ได้ผลดีทุกแผงเปิดกันกระหึ่มตอนนั้นผมสังกัดบริษัทโอเชียนได้ค่าร้องชุดนี้มาทั้งหมด 500,000 บาทต่อมาจึงทำสัญญากับบริษัทเสียงทอง 5 ปีทำเทปชุด ฮา85 ออกมาและก็มีชุดตามมาอีกผลงานที่ได้รับความนิยมที่ติดตามออกมาในเวลาต่อมาก็คือชุดไอ้เข่งขี้คุยซึ่งแปลงมาจากเพลงไอ้โข่งของคนด่านเกวียนและมีเพลงดังๆเช่นซุปหน่อไม้แปลงมาจากเพลงดอกไม้ให้คุณของแจ้ดนุพลแก้วการจากจุดเริ่มต้นที่โดนพระเอกดังชวนให้ทำเทปกลายเป็นว่าต่อมาบุญธรรมพระประโทนก็เป็นนักร้องเพลงแปลงชื่อดังและมีผลงานที่ได้รับความนิยมมากมายและได้ร่วมงานกับค่ายเทปต่างๆเช่นค่ายนิธิทัศน์ซึ่งมีชุดเมก้าเด้งเป็นต้นเชื่อว่าแฟนเพลงยุคนั้นคงจดจำบรรยากาศที่เพลงของบุญธรรมพระประโทนโด่งดังได้ดีนะครับทุกแผงเทปตามสถานีวิทยุก็เปิดเพลงของบุญธรรมพระประโทนถือได้ว่าท่านคือนักเพลงคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จและสร้างตำนานเพลงแปลงไว้ในวงการเพลงบ้านเราอย่างสวยงามปัจจุบันบุญธรรมพระประโทนเสียชีวิตแล้วแต่หาข้อมูลไม่เจอว่าเสียปีไหนและนี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานของนักเพลงบ้านเราบุญธรรมพระประโทนครับ Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารคู่สร้างคู่สมโดยคุณชงโคใบบางขอบคุณภาพประกอบจาก Facebook คุณณัฐสารอัลเทอร์ขอบคุณมากครับ